ครับผมวันนี้ก็จะพาชมอีกหนึ่งชุดครับผม 14,900 ครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ขายดีมากครับขายทุกวันเลยก็ว่าได้ครับวันละ 2-3 ชุดชุดนี้ครับผมครับตู้เบสแล้วก็จัด Turbo 18 นิ้วให้เลยครับผมครับ Turbo 18 นิ้วข้อดีคือไงครับผมครับ1ครับ พลังเบสแบบสุดๆครับผมครับได้เลยสำหรับพลังเบสทั้งฟังก์ชันขอบเหล็กครับผมครับซื้อ 18 นิ้วไปผมบอกเลยว่าสายบ้านสายออกงานจบแน่นอนสำหรับชุดนี้มาดูฝั่งตู้กลางครับตู้กลางก็เป็นตัว 12 นิ้วไปเลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับชุดนี้ผมบอกว่าคุ้มเพื่ออนาคตได้ทุกอย่างครับเป็นชุดที่การันตีความขายดีอยู่ชุดนี้มากครับราคาแค่ 14,900 บาทยังมีความพิเศษส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกครับผมครับเอาไปเสริมอนาคตอีกซื้อเบสเพิ่มได้อีกซื้อกลางเพิ่มได้อีกเป็นชุด2 2ครับชุดนี้เป็นชุดที่ คุ้มทุกอย่างครับไม่ว่าเป็นฟังในบ้านหรือต้องการซื้อฟังในบ้านก่อนในอนาคตจากออกพัฒนาออกงานชุดนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยครับผมครับแล้วก็ความพิเศษอะไรอีกครับผม Power Mix ครับนี่ตัวนี้มีฟังก์ชัน Effect มีฟังก์ชัน EQ ครับผมครับ Bluetooth ในตัวเดียวครบทุกอย่างครับผมครับใครลองหัดเล่นหรือเล่นใหม่ๆเอาชุดนี้ไปลองสัมผัสเล่นดูก่อนครับทำความเข้าใจกับชุดนี้ก่อน ทำความเข้าใจว่าเพิ่มเบสได้เสียงเบสขึ้นไหมครับเพิ่มกลางได้เสียงไงครับโดยตู้เบสตู้กลางทำงานแบบไหนครับซื้อชุดนี้ไปลองหัดเล่นดูก่อนครับใน mix นี้ก็มีทุกอย่าง EQ ก็สามารถมาปรับเล่นได้ขยับเล่นได้ครับว่าแต่ละความถี่มันเป็นยังไงมายังไงครับทำได้หมดครับผมครับสำหรับชุดเริ่มต้นชุดนี้เรายังแถมไมค์ไปด้วยอีก1ตัวครับในราคาแค่ 14,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับ
คือเมาว่าดอกเงินนะกระเป๋าเดียวเส้นเหล่าให้กินมักเอ้ยบ่ลาเดี๋ยวพาไปกินอยากยังสิว่าไปกิน เดี๋ยวเอ้ยเลี้ยงเองจกเองจกเอง มักเอ้ยหล่นลา พอได้คันเราอยู่เด้ เชิญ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  เดี๋ยวพี่ออกค่าเหล้าเอง 20
ช็อปรัวๆไม่มีเบื่อกับ Shopee สินค้าครบครัน อุปกรณ์และอะไหล่จำเป็นสำหรับรถยนต์
ขอโทษทีไม่ได้ซื้อรูปุ๋ยเนี่ย
เอาหันนี้เอาหยังเอาบ่ลูกไปเนาะคือมาสวยแท้ละนางมางามแท้ละน้องแท้ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสำอาย
ก็เป็นอีกหนึ่งชุดครับที่ฝากไว้สำหรับมือใหม่หัดเล่นหัดเปิดหรือมือใหม่อยากลองกระเสียงของงานขนาดเล็กเอาชุดนี้ไปใช้ก่อนครับมีงบค่อยขยับขยื่นขึ้นไปเรื่อยครับผมโอเคครับฝากไว้ในชุดกับชุด 14,900 บาทครับผมคุณครับผม